คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 5 ความสัมพันธ์ที่สำคัญสุดๆ ระหว่างปปช.กับหน่วยงานของเรานะครับอบต.หรือว่าเทศบาล คลิปนี้เนี่ยผมในฐานะนิติกรอบต.ระดับชำนาญการนะครับ ขออนุญาตแบ่งปัน คลิปนี้เหมาะสำหรับคณะผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.รองนายกเลขานุการ นายกเทศมนตรีนะครับ รองเลขาที่ปรึกษา สมาชิกสภาประธานสภากำนันผู้ใหญ่บ้าน พนักงานข้าราชการในอบต.หรือว่าเทศบาลนะครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าผมคัดมาให้แล้วเน้นๆ เวลาที่หน่วยงานของท่านนะครับ เปิดรับพนักงานเข้ามาใหม่ หรือว่าท่านนายกคณะท่านนายกได้รับเลือกตั้งและเข้ามาใหม่ ผมอยากให้ลองเปิดคลิปนี้ ให้คณะผู้บริหารชุดใหม่ ให้สอบต.ชุดใหม่ ให้สท.ชุดใหม่ที่เพิ่งได้รับเลือกเข้ามานะครับ ลองดูคลิปนี้ว่าปปช.หรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงและเกี่ยวข้องกับอบต.ของเรากับเทศบาลของเรายังไง เวลาเราทำงานนะครับ เราจะได้มีความระมัดระวังและก็รอบคอบและก็ไม่ได้กลัวปปช.จนเกินเหตุนะครับอ่ะลองมาดูนะครับปปช.เนี่ยก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.นะครับจะมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบและก็ปราบปรามการทุจริตในทุกส่วนของภาครัฐนะครับ รวมถึงอปท.ของเราด้วยอปท.ของเราเนี่ยก็จะมีอบต.เทศบาลอบจ.กทม.แล้วก็เมืองพัทยาใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับประชาชนสุดๆ และเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณด้วย บทบาทของปปช.นะครับจึงมีความสำคัญในการตรวจสอบการสร้างหลักธรรมาภิบาลในท้องถิ่น มี 5 ข้อที่สำคัญ ผมย้ำว่ามันมีมากกว่านี้นะครับ เอา 5 ข้อที่สำคัญที่คณะผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ข้าราชการพนักงานในท้องถิ่นควรรู้ครับ 1. ตรวจสอบการทุจริตและก็การประพฤติมิชอบครับ บทบาทของปปช.เนี่ยเขาจะมีอำนาจหน้าที่หลักในการไต่สวนข้อเท็จจริง และก็วินิจฉัยกรณีที่มีการกล่าวหาว่าผู้บริหารท้องถิ่น คณะผู้บริหารท้องถิ่นนั่นแหละ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของอบต.หรือว่าเทศบาล หรือว่าท้องถิ่นนั่นแหละครับ กระทำการทุจริตต่อหน้าที่ หรือว่าประพฤติไม่ชอบด้วยหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกรับสินบน การจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใส ท้องถิ่นของเราเนี่ยโดนเยอะนะครับ เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใส ระวังดีๆนะครับ การใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ และก่อให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐ ยกตัวอย่างนะครับ หากมีประชาชนหรือว่าหน่วยงานใดร้องเรียนว่านายกเทศมนตรีหรือว่านายกอบต.เนี่ยทุจริตโครงการจัดซื้อจัดจ้าง เช่นโครงการสร้างถนนที่ไม่ได้มาตรฐาน ปลัดอบต.เรียกรับสินบนเพื่อเอื้อประโยชน์ ในการออกใบอนุญาตบางอย่างปปช.เนี่ยเขาจะมีอำนาจในการรับเรื่องตรวจสอบข้อเท็จจริงไต่สวนข้อเท็จจริงและก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิจารณาว่าเรื่องที่กล่าวหานั้นมีมูลว่ามีความผิดหรือไม่หากมีมูลก็จะส่งเรื่องไปยังอัยการสูงสุดเพื่อฟ้องคดีต่อศาลหรือว่าแจ้งหน่วยงานต้นสังกัดเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่านายอำเภอเพื่อดำเนินการทางวินัยต่อไป 2นะครับการตรวจสอบทรัพย์สินและก็หนี้สิน บทบาทหน้าที่ของปปช.อีกหน้าที่หนึ่งนะครับคือตรวจสอบความถูกต้องและความเปลี่ยนแปลงของบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่กฎหมายกำหนดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกรัฐสภานี่แหละ เช่นนายกอบต.นายกเทศมนตรีรองนายกอบต.รองนายกเทศมนตรีเลขาที่ปรึกษาสมาชิกสภาประธานสภาอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งอื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดอันนั้นผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่ามันจะลึกเกินไปโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ป้องกันการที่คุณนะครับคณะผู้บริหารหรือว่าข้าราชการเนี่ยร่ำรวยผิดปกติ ลองมาดูตัวอย่างนะครับเมื่อนายกเทศมนตรีเนี่ยเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีหรือว่านายกอบต.เนี่ยก็ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินต่อปปช.นะครับภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเมื่อเข้ารับตำแหน่งและก็เมื่อพ้นจากตำแหน่งก็ต้องยื่นอีกทีหนึ่งนะครับ การตรวจสอบเนี่ยจะช่วยให้ปปช.เนี่ยสามารถเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงของทรัพย์สินได้หากภายหลังพบว่าคณะผู้บริหารท่านนายกเลขานุการที่ปรึกษาอะไรนะครับมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่สามารถอธิบายได้ว่าเงินที่มันเพิ่มขึ้นเยอะปุ๊ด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 นะคุณเอามาจากไหนแบบนี้ปปช.ก็สามารถตรวจสอบและไต่สวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายได้ครับ อำนาจหน้าที่ที่ 3 การป้องกันการทุจริตและสร้างวัฒนธรรมสุจริตครับ บทบาทของปปช.เนี่ยนอกจากจะปราบปรามแล้วปปช.เนี่ยยังมีบทบาทเชิงรุกในการป้องกันการทุจริตโดยการส่งเสริมสนับสนุนการให้ความรู้แก่อบต.และก็เทศบาลในเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตการสร้างจิตสำนึกที่ดีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการมีส่วนร่วมของประชาชนการเฝ้าระวังทุจริตนะครับสังเกตนะครับว่าปปช.เนี่ยเขาจะจัดอบรมปีละอย่างน้อย1ครั้งเชิญนายกเชิญปลัดเชิญข้าราชการเข้าไปฟังสิ่งที่เขาอบรมสิ่งที่เขาบรรยายเกี่ยวกับข้อมูลกฎหมายเรื่องที่มีการร้องเรียนเรื่องที่มีการติดคุกเขาก็จะเอาตัวอย่างจริงที่มีการร้องเรียนเขาก็จะเอาตัวอย่างจริงที่มีการติดคุกจากการลงพื้นที่นายกปลัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมาพูดเอามาบรรยายให้เห็นภาพ ลองมาดูนะครับยกตัวอย่างเช่นปปช.เนี่ยเขาจะจัดโครงการสตรองจิต พอเพียงต่อต้านการทุจริตนี่คือโครงการของเขานะครับหรือโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐที่ให้เกิดความโปร่งใสแนวทางการป้องกันการผลประโยชน์ การมีผลประโยชน์ที่ทับซ้อนรวมถึงการส่งเสริมการสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้บริหารท้องถิ่นและก็เจ้าหน้าที่ของอบต.หรือว่าเทศบาลอันที่จริงมันก็รวมถึงอบจ.กทม.และเมืองพัทยาด้วยแต่คลิปเนี้ยผมจะเน้นเฉพาะกลุ่มอบต.กับเทศบาลเป็นหลัก นะครับต่อมาอำนาจหน้าที่ข้อที่4คือดำเนินการทางวินัยและก็อาญา เมื่อปปช.นะครับได้ไต่สวนและก็มีมติชี้มูลความผิดผู้ดำรงตำแหน่งใดในอบต.แล้วหรือว่าเทศบาลแล้วว่ามีการกระทำการทุจริตหรือว่าประพฤติมิชอบปปช.เนี่ยก็จะส่งเรื่องไปให้หน่วยงานต้นสังกัดเพื่อดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดเช่นส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหน่วยงานที่กำกับดูแลเพื่อสั่งให้พักราชการปลดออกไล่ออกแล้วแต่กรณีแล้วแต่ความผิดและพร้อมกับส่งเรื่องนั้นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการส่งฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรมหรือศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบต่อไป ยกตัวอย่างเช่นนะครับปปช.ชี้มูลความผิดสมาชิกสภาอบต.แห่งหนึ่งว่ามีพฤติการทุจริตในการอนุมัติโครงการปปช.เนี่ยก็จะส่งเรื่องไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ของกฎหมายนั้นๆเช่นอาจจะมีการเสนอสั่งให้พ้นจากตำแหน่งและในเวลาเดียวกันนะครับก็จะส่งเรื่องให้กับอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาส่งฟ้องคดีต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อเอาผิดในทางอาญาต่อไป 5. การเสนอมาตรการและข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงกลไกในการทำงานปปช.นะครับมีอำนาจในการศึกษาวิเคราะห์เพื่อกำหนดมาตรการและป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือเสนอแนะให้มีการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบหรือระเบียบปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลกทม.เมืองพัทยาหรือกทม.นะครับเพื่ออุดช่องโหว่หรือว่าลดโอกาสในการเกิดทุจริตตัวอย่างเช่นนะครับหลังจากที่ปปช.นี่ตรวจสอบคดีทุจริตที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของอบต.และเทศบาลหลายแห่ง และหากพบว่ามีปัญหาซ้ำซ้อนในบางขั้นตอนปปช.เนี่ยก็อาจจะเสนอแนะให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยหรือว่าหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยพิจารณาปรับปรุงระเบียบหรือว่าแนวทางในการจัดซื้อจัดจ้างให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นโปร่งใสและป้องกันการสมยอม ในการเสนอราคาให้ดียิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดของท้องถิ่นและก็ประชาชนในลำดับต่อไปครับสรุป 5 อำนาจที่สำคัญสุดๆที่เกี่ยวข้องกับอบต.และเทศบาลของเรานะครับ 1. ตรวจสอบการทุจริตและประพฤติมิชอบ 2. ตรวจสอบทรัพย์สินและก็หนี้สิน 3. ป้องกันการทุจริตและก็สร้างวัฒนธรรมแบบสุจริต 4. ดำเนินการทางวินัยและก็อาญา 5. เสนอมาตรการและก็ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงกลไกในการทำงานครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ อยากแบ่งปันคลิปนี้เหลือเกินครับ ให้ทั้งคณะผู้บริหารที่เข้ามาใหม่ หรือว่าดำรงตำแหน่งอยู่แล้ว รวมทั้งสมาชิกสภาด้วย แล้วก็ข้าราชการหลายๆ คนพนักงานด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมโย่ง นิติกร คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ